สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นหนังสือเสียง Home with God หรือกลับบ้านกับพระเจ้า ผลงานของ นีล โดนัล วอลส์ ผู้เขียนหนังสือ Conversation with God นั่นเองครับ บทที่ 19 เธอจินตนาการว่าต้องใช้อะไรมากมายเพื่อให้มีความสุข และเพื่อให้มีชีวิตรอด เธอคิดไปเองทั้งนั้น ไหน เธอลองสร้างภาพในใจให้เป็นรูปแอปเปิลทรงกลม สีแดงสด ชุ่มฉ่ำ และเรียกแอปเปิลนี้ว่าเวลา จากนั้นก็เรียกสิ่งที่อยู่ในแอปเปิลว่าเป็นพื้นที่ว่างสิ ยากจังเลยครับที่จะทำให้ผมคิดว่าแอปเปิลคือที่ว่าง เพราะมันมีสสารที่เป็นเนื้อของแอปเปิลอยู่ในนั้นมากเลยล่ะครับ หากเธอได้เห็นว่าสสารมีมากเพียงใดในสิ่งที่เธอเรียกว่านอกอวกาศ เธอก็คงไม่มีปัญหาใดๆเลยล่ะสิ ตามสัดส่วนแล้ว โมเลกุลของแอปเปิลในจินตนาการก็เหมือนกับสสารที่เป็นของแข็งในจักรวาลนั่นล่ะ โอเคครับ ต่อมาจินตนาการว่าเธอเป็นจุลชีพที่มีขนาดเล็กจ้อย แต่มีชีวิตชีวามาก กำลังเคลื่อนที่ผ่านที่ว่างที่เป็นอุโมงค์ในแอปเปิลนี้ ในการเปรียบเปรย ผนังในอุโมงค์ของแอปเปิลเปรียบได้กับทางเดินแห่งกาลเวลา ระหว่างเส้นทางเดินนี้จะมีผนังที่มีเครื่องหมายที่แตกต่างกันไปทุกๆมิลลิเมตร นึกออกไหม อุโมงค์กาลเวลาที่มีเครื่องหมายเต็มไปหมดน่ะ ครับ ผมมีภาพนั้นแล้ว ดี ต่อไปให้เธอเห็นภาพตัวเอง เคลื่อนผ่านไปตามอุโมงค์นี้ โดยที่เวลาไม่ได้เคลื่อนไปเลย แต่เป็นตัวเธอเองต่างหากที่กำลังเคลื่อนที่ผ่านกาลเวลา โอ้พระเจ้า ผมเพิ่งจะเห็นครับ ท่านเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ผมเพิ่งเคยเห็น ภาพภาพเดียวสามารถทดแทนถ้อยคำได้เป็นพันๆ นี่มันพลิกแนวคิดไปอีกด้านได้อย่างน่าสนใจมากๆเลยล่ะครับ จงอยู่กับภาพนั้นไว้ จงเริ่มเห็นว่าเวลาไม่ใช่การไปที่ใด เวลาได้อยู่ที่นี่แล้ว มันแน่นิ่ง คงที่ หยุดนิ่ง มีอยู่ที่นั่นเสมอ ตามที่ควรเป็น ไม่ว่าเธอจะไปที่ใดในกาลเวลา มันจะเป็นปัจจุบันเสมอ เป็นตัวเธอเองต่างหากที่เคลื่อนที่เดินทางไป เธอเคลื่อนที่ผ่านกาลเวลา โอเคครับ ผมเข้าใจ ผมกำลังยึดภาพนั้นไว้ ผมเองที่เคลื่อนที่ผ่านกาลเวลา ต่อไปจินตนาการว่าจุลชีพที่เรียกว่าตัวเธอเป็นส่วนหนึ่งของแอปเปิลด้วย ว่ายังไงนะครับ จินตนาการว่าเธอคือส่วนที่เล็กจิ๋วที่เรียกว่าอะตอมของแอปเปิลนั่นเอง หากเป็นเช่นนั้น เธอก็จะเคลื่อนที่ผ่านตัวเองใช่หรือไม่ ใช่ครับ ผมเดาว่าคงจะเป็นอย่างนั้น คิดว่านะครับ เธอคืออะตอมของแอปเปิลลูกนี้ ส่วนหนึ่งของตัวเธอกำลังเคลื่อนที่ผ่านตัวเอง เธออาจจะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นแอปเปิลของอะตอมก็ได้ เฉียบแหลมมาก ท่านเฉียบแหลมไม่มีที่สิ้นสุด ฉันพยายามที่จะใช้ภาพและถ้อยคำที่จะช่วยให้เธอได้สร้างความคิดที่ไม่อาจลบเลือนได้ในจิตใจ ท่านทำสำเร็จด้วยครับ ดีแล้ว ต่อไปเธอก็เดินทางจากภายนอกเข้าสู่ภายในแอปเปิลจากจุดที่ไกลที่สุดเข้ามาสู่จุดที่ใกล้ที่สุดของตัวเอง นึกภาพออกไหม ครับ นี่คือการเดินทางของเธอผ่านชีวิต เครื่องหมายที่อยู่บนอุโมงค์ได้บอกว่าตัวเธออยู่ที่ใด เครื่องหมายนี้ที่จริงเป็นภาพ และแต่ละเครื่องหมายก็คือหนึ่งขณะ ทุกขณะก็เหมือนดั่งเกล็ดหิมะ ไม่มีอันไหนที่เหมือนกันเลยในเวลาชั่วนิจนิรันดร์ เธอมองภาพต่างๆเมื่อเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ เธอโฟกัสไปที่นั่น และเมื่อเธอเคลื่อนที่ผ่านอุโมงค์ไปแบบนี้ โดยโฟกัสไปทีละภาพ ที่สุดแล้ว เธอก็จะไปถึงจุดศูนย์กลางของแอปเปิลซึ่งเป็นจุดหมายมาโดยตลอด การเดินทางในส่วนนี้ของเธอก็สิ้นสุดลง ผมสัมผัสได้ว่านี่คือตอนที่ผมตายใช่ไหมครับ นี่คือตอนที่เธอตาย เธอเคลื่อนที่ผ่านโลกทางกายภาพ และเข้าถึงแกนกลางของรูปทรงกลมนี้ ที่มีเวลาและที่ว่างดำรงอยู่ เธออยู่ที่ศูนย์กลางความตาย เฉียบคมอีกแล้ว และผมก็จะอยู่ที่นั่นตลอดกาล อ้อมกอดอบอุ่นที่แกนกลาง ไม่หรอก เธอจะมีประสบการณ์บางอย่างที่นั่น บางส่วนฉันได้อธิบายแล้ว และมีอีกหลายส่วนที่จะอธิบายทีหลัง แล้วเธอก็จะอุบัติขึ้นจากจุดนั้น และมุ่งหน้าไปยังด้านตรงข้าม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความต่อเนื่องในปริภูมิเวลา หรือ Space Time Continuum ซึ่งอยู่อีกฝั่งของลูกกลม เธอได้พาตัวเองมายังอีกฟากฝั่ง อีกฟากฝั่งแน่นอนเป็นคำเปรียบเทียบที่น่าสนใจ โอเคครับ อะไรอยู่อีกฟากฝั่ง มันคือความจริงที่แตกต่าง ต่างแค่ไหนครับ ต่างไปอย่างสิ้นเชิง ต่างมาก เหมือนแอปเปิลกับส้มเลยล่ะ นี่คือสิ่งที่เราควรใช้เรียกมิติทางจิตวิญญาณ ถ้าเปรียบได้กับโลกกายภาพก็จะคือ อย่าเพิ่งบอกครับ ผมรู้ มันก็จะเหมือนเปลี่ยนจากแอปเปิลให้กลายเป็นส้ม เห็นไหมล่ะครับ ผมเริ่มจะตามทันเกมแห่งโลกและภาพของท่านแล้ว ดีมาก จงเล่นกับความคิด จงเล่นกับมัน อย่าให้มันกลายเป็นงานไปซะ เล่นกับมันและเล่นกับชีวิต และจงเล่นกับผู้อื่น ระหว่างที่เธออยู่ที่นั่น เรียนรู้ที่จะเล่นให้ดี ฉันได้ส่งเธอไปยังสวนของพระเจ้า และเสนอโลกทั้งใบเพื่อไว้ให้เล่น ฉันได้เตรียมโลกทั้งใบไว้ให้เล่น ฉันได้เตรียมรางวัลไว้อย่างเพียงพอแก่ทุกๆคน ไม่มีใครควรต้องโหยหิวหรือสิ้นชีวิตเพราะความหิวโหย ไม่มีใครควรไร้เครื่องนุ่งห่มเพื่อความอบอุ่น ไม่มีใครควรไร้ที่หลบภัยยามพายุมา ทุกอย่างจะมีเพียงพอสำหรับทุกคน นอกจากนั้นไม่มีอะไรที่จำเป็นต้องใช้เพื่อการเล่นให้ดี ไม่มีอะไรจำเป็นเพื่อให้เธอมีประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ต่อคนที่เธอเป็น เป็นเธอเองที่หลงคิดไปว่าจำเป็นต้องใช้สิ่งใดๆมากมายเพื่อให้มีความสุข หรือเพื่อให้อยู่รอด เธอคิดไปเองทั้งนั้น เมื่อเธอเคลื่อนสู่ความตายของตัวเอง เธอจะได้ตระหนักว่าทุกอย่างเป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงใด ในขณะที่เธอกำลังจะออกจากชีวิตทางกายภาพ เธอจะรู้เลยว่าสิ่งที่อุตส่าห์ดิ้นรนไปนั้น ไม่มีค่าใดๆทั้งสิ้น แล้วตอนนั้นการดิ้นรนอย่างยาวนานก็จะจบลง เธออาจเข้าถึงการรับรู้นี้ตอนไหนก็ได้ และจะจบการดิ้นรนเมื่อไหร่ก็ได้ โอกาสที่ว่านี้ไม่ได้สงวนไว้แต่เพียงตอนที่เธอตายเท่านั้น หากเธอเฝ้ามองอย่างใกล้ชิด เธอจะเห็นเลยว่าในแต่ละวันชีวิตของเธอก็ปกคลุมไปด้วยความตายเล็กๆอยู่แล้ว เธออาจใช้หนึ่งในนั้นเพื่อเป็นพื้นฐานในการเข้าถึงความตระหนักรู้นี้ก็เป็นได้ จบบทที่ 19 นะครับ อย่าลืมกลับมาติดตามบทที่ 20 ได้ใหม่ในครั้งถัดไป ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ